เนี่ย ยายสำราญเป็นแม่ค้าขายขนมถังแตกในตลาดในชุมชนที่เปิดมานานกว่า 30 ปี เป็นร้านขายขนมถังแตกที่ขายดีมาก มีทั้งไส้ถั่ว ไส้มะพร้าว ไส้สังขยา แต่ปัจจุบันกลับมีลูกค้าลดลง มีแต่ไส้เดิมๆ ไม่มีความทันสมัย จึงไม่ตอบโจทย์กลุ่มลูกค้าใหม่ๆ อีกทั้งคนบางกลุ่มยังเชื่อว่าชื่อของขนมถังแตกเป็นชื่อที่ไม่มงคล จึงไม่นิยมรับประทาน ในเมื่อชื่อถังแตกมีส่วนทำให้ความนิยมของขนมลดลง ปัจจุบันจึงได้มีการเปลี่ยนชื่อเป็นขนมถังทอง ยายคะ หนูอยากรู้ประวัติความเป็นมาของขนมถังแตกจังเลยค่ะ
ได้จ้ะลูก เดี๋ยวยายจะเล่าให้ฟัง ขนมถังแตก ขนมนี้มีที่มาจากพ่อค้าชาวจีนที่นำมาขายในสนามมวยหรือสนามม้า ซึ่งเป็นที่นิยมในคนกลุ่มเสี่ยการพนัน และต้องการหาอะไรกินแก้หิว เนื่องจากราคาไม่แพงและมีขนาดใหญ่ ทำให้ได้มีชื่อเรียกว่า ขนมถังแตก ซึ่งมีความหมายว่าหมดตัว จากการเสียการพนันและต้องการหาอะไรกินแก้หิว มักพบเห็นตามงานวัด ตามท้องถนน หรือริมถนน ทำจากแป้งข้าวเจ้าและกะทิ มีกลิ่นหอม ต่อมาเพื่อความเป็นมงคล จึงได้มีการเปลี่ยนชื่อเป็นถังทองหรือถังเงินจ้ะลูก
แล้ววิธีการทำขนมถังแตกล่ะคะยาย หนูอยากรู้วิธีการทำจังเลยค่ะ
ได้ลูก เดี๋ยวยายพาไปดู นี่แหละค่ะ ภูมิปัญญาของยายสำราญ ที่อยู่คู่บ้านคู่เมืองมาหลายชั่วคน
เฮ้ย ยายโรยน้ำตาลเหมือนงานศิลปะเลยนะคะ
นี่แหละศิลปะที่อยู่ในครัวนี่แหละลูก ขนมแต่ละชิ้นจะเล่าด้วยรสชาตินี่แหละ
ยายคะ เนี่ยถ้าปรับให้แป้งเนี่ยมันกรอบนานมากยิ่งขึ้นแถมยังมีคนซื้อกลับไปแล้วยังอร่อยอีกเนี่ยถือว่าเป็นนวัตกรรมได้ไหมคะยาย
ได้ลูกแต่ขอให้รสชาติยังคงเดิมไว้นะลูก
โอเคค่ะยาย ยายคะเราจะทำเป็นแพ็กเกจแบบรูปแบบเดิมหรือว่าจะทำเป็นรูปแบบใหม่ดีคะยาย คิดไม่ออกเลยค่ะยาย
ยายเดี๋ยวหนูจะช่วยออกแบบบรรจุภัณฑ์ใหม่ให้เองค่ะ ให้มีสไตล์มินิมอล มีดีไซน์เก๋ๆ แต่ยังคงเป็นความเป็นไทย แล้วก็ยังรักโลกอีกด้วยค่ะ
นู่นไงร้านขนมยายสำราญยายฉันเอง เราไปกันไหม
ไป
เย้
และนี่คือขนมถังแตกของยายสำราญที่ได้รับการพัฒนาให้ตอบโจทย์กับคนยุคใหม่ โดยมีการพัฒนาไส้ใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นไส้ชาเขียว ไส้ครีมชีส ไส้ช็อกโกแลตลาวา ไส้มะพร้าวอ่อน ไส้ถั่วแดงสตรอเบอรี่ โดยใช้วัตถุดิบที่มีคุณภาพ และมีแพ็กเกจที่มีความน่าดึงดูด มีหน้าต่างใสเพื่อให้เห็นขนมข้างใน กระตุ้นความอยากซื้อ และหิ้วเป็นของฝากได้ บรรจุภัณฑ์สามารถเก็บความร้อนได้ ไม่ทำให้แป้งนิ่มง่าย มีลวดลายไทยสไตล์มินิมอล และมี QR Code เล่าเรื่องราวประวัติความเป็นมาของขนมถังแตก และเพิ่มช่องทางการขายให้สะดวกต่อการสั่งซื้อผ่านช่องทาง Delivery ต่างๆ รวมถึงการเปิดเพจ Facebook Instagram TikTok ลงคลิปการทำขนมเพื่อดึงดูดลูกค้าได้หลากหลายมากยิ่งขึ้น
อุ้ยขนมนี้น่ากินจังเลย น่าจะกรอบน่าดู น่าจะหอมหวาน รสชาติโบราณแน่เลยกำนันกำนันช่วยชิมหน่อยได้ไหม
มีอะไรนี่
ขนมถังแตกสูตรใหม่เลยแพ็กเกจน่าสนใจด้วย
อย่านุ่มนี่น่ากินจัง
ชิมเลย
ชิมเลยนะชิมเลยนะ
ชิมเลย อืมอร่อย
อร่อย
นี่คือศิลปะและวัฒนธรรมในรสชาติ
คือภูมิปัญญาที่ส่งต่อมาหลายรุ่น
ความสร้างสรรค์ที่เติมแต่งความงาม
นวัตกรรมที่ทำให้คงอยู่ยาวนาน
คือการตลาดที่ทำให้โลกได้รู้จัก
เอกลักษณ์ที่ใครเลียนแบบไม่ได้และประสบการณ์ท่องเที่ยวในชุมชนค่ะ
ถังแตกไม่ใช่แค่ขนมแต่มันคือหัวใจของคนในหมู่บ้านของเรา
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกีรติกา อัมโร รหัสนิสิต 6710310001 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวขวัญสุดาคิมทอง รหัสนิสิต 6710310002 ค่ะ
ค่ะดิฉันนางสาวจารุวรรณประกอบค่ะ รหัสนิสิต 67103310005
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชยานันท์นามแก้วค่ะ รหัสนิสิต 6710310007
พัชรพลมุกแก้ว 671011064 1ครับ
ฉันนางสาววราทิพย์เพชรรัตน์รหัสนิสิต 671011065 0
ผมนายมุสตาฟานาชาลีจำเริญรหัสนิสิต 671011064 5